เล่นสองสาม
สวัสดีค่ะ
ขอเข้าด้วย
ซานเจ้าอีกนะคะเราเฟิร์สค่ะ
ขอเข้าด้วยครับอยากมีส่วนร่วมมากๆเลย
แป้งแนะนำตัว
ชื่อแป้งค่ะ
อายุ
ไม่เดี๋ยวมันก็ขึ้น
ไง อันนี้โกโก้ อันนี้ก็เป็นนิน แล้วก็เป็นบุ๊ก แล้วก็เป็นชื่ออะไรนะเอิร์ธ ก็ตอนนี้
ฝากเทท้องเลยครับฝากเทท้อง
แปะฝากเรียนทองของเพื่อนด้วยนะคะก็ตอนนี้เรามาเล่นบอร์ดเกมกันหลังจากที่ไปแนะแนวให้น้องๆมาแต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปตอนแนะแนวไว้อะไปแนะแนวเกี่ยวกับเรื่องคณะมหาลัยจากคลิปที่แล้วที่เราติดกันไปเนาะฮ่าฮ่าตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอะไร
มี FC ป่ะมี FC ป่ะ เล่นไงอ่ะไม่เคยเล่น
ร้านลูกเต๋าเหล่าใครใช่ไหมใช่แล้วตอนนี้ก็คือกำลังจะเริ่มเล่นอีกเกมนึงนะคะแล้วเราขอไปเล่นเกมก่อน
เนี่ย
สวัสดีค่ะก็อันนี้เรา <laughs> ก็เป็นคนชนะนะคะก็คือสีเหลืองคือของแป้งสีดำคือของอายุแล้วก็สีชมพูคือของเรา
เฮ้ยพอแล้ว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 
อันนี้ของใครอันนี้ของใคร
พอแล้ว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 
อันนี้ของโกโก้ค่ะให้ดูหน้าโกโก้เลย
พอแล
อยากออกศาล้เจ้า
ว
2,000 วิวนะ
ได้เลยครับอันนี้ของผมเองจริงๆแล้วอันนี้คือคนที่ฉลาดที่สุดครับ
โอ้สุดยอดสุดยอด
ซามิดา
สวยอ่ะ
จริง
มันเป็นแฟกอยู่แล้วไง
ฉ่ำมาก
แฟคทอเรียล
แต่เขาเรียกง่ายที่สุด
โอ้โห
ตั้งแต่เรียนมา เจอครูโอยัง อุ๊ย
นรกมีจริง
ถ้าใครอยากรู้ว่าคณิตศาสตร์ยากตรงไหนนะคะเรียนกับครูโอดูจะได้รู้ว่า
เรื่องง่ายก็เป็นเรื่องยากได้
คณิตศาสตร์ยากตรงไหน พี่เดชอะไม่มีเวลาบอกด้วยนะหรือว่ามันมีวะ
มันจะมีนาฬิกาอยู่เนี่ยแต่ไม่ค่อยตรง
ซึ่งแบบเราไม่สามารถกะระยะเวลาได้เลยในการเดินทางว่าเราจะต้องใช้เวลาเดินทางในกี่นาทีชั่วโมงหรืออะไรอย่างเงี้ยฝากถึงท่านชัชชาตินะคะที่เป็นผู้ว่ากทมถ้าได้มาดูคลิปนี้ก็ฝากแก้ไขตรงนี้ด้วยแล้วก็เรื่องราคานะคะแต่ตรงนี้จะฟรีแต่ว่าคือถ้าไปต่ออีกถ้าแบบเลยจากหมอชิตไปอีกอะก็คือเสียตังค์แล้วซึ่งเสียตังค์เนี่ยคือไม่ใช่แค่แบบ10 บาท15 บาทเนี่ยแต่มันคือแบบ20 อัพแบบมันเกินไปมากรักนะคะท่านชัชชาติน่ากลัวมาก
น่ากลัวจริง
ก็ตอนนี้นะคะก็อยู่พัทยานะคะแล้วก็รออาหารมาส่งเนาะก็คืออยากจะอวดตาไม่ใช่อะไรหรอกนี่ก็เป็นแป้งแล้วก็กาย่าวันนี้จะเป็นข้าวเช้าของเรากับกาย่าแต่ว่าแป้งกินมาแล้วแล้ววันนี้เราก็จะมีไปร้องคาราโอเกะเสร็จปุ๊บเราก็จะไปกินข้าวเย็นแบบเป็น feel street food ริมข้างทางแบบราคาถูกๆไม่เกิน50 บาทอะไรประมาณนี้
ที่ไหนที่ไหนจะมีคอมเมนต์มาเลยค่ะทุกคน
ไม่รู้เหมือนกัน อย่าลืมส่ง SMS มานะคะก็เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนนะตอนนี้นะคะก็เดี๋ยวเตรียมตัวไปหาอายุกันซึ่งอายุมาอยู่ตรงไหนวะ
ว่ามันอยู่แถว
ตรงจุก เฮ้ยนั่นไง นู่นมาอยู่นู่น ตอนนี้ก็จะเข้ายูเนียนแล้ว
ถามเพื่อนกันว่าตัดผมทรงอะไร
ถ้าเพื่อนตอบไม่ได้ไม่อยากเป็นเพื่อนกันเลย สวัสดีค่ะ ตัดผมทรงอะไรครับ
ก็เพราะหนาหน้าตาเป็นแบบนี้นะ
ตรงเขาเจริญ
อุ้ย อันนี้มาแรงสุดวันนี้เราก็จะไปที่คาราโอเกะกันค่ะ เดี๋ยวเราขอเดินทางไปก่อนนะคะ ก็ตอนนี้ <coughs> รู้ตัวดีแล้วเข้าใจ ตอนนี้เราลองคาราโอเกะเสร็จแล้วใช่แล้วตอนนี้เราก็เราจะไปเดินดูซื้อของเดี๋ยวเราขอดูก่อนนะ สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีค่ะอีกแล้วอะทำไมต้องเริ่มคลิปด้วยว่าสวัสดีค่ะด้วยวะทั้งที่ไม่ใช่เริ่มคลิปด้วยซ้ำอะแต่ว่าตอนนี้ 5:30เตรียมตัวจะกลับบ้าน วันนี้ก็เป็นการอำลาตัวเองได้เป็นคลิปอำลาตัวเองได้ดีมาก
ขอบคุณเฟิร์สที่มาส่งเฟิร์ส
ใช่
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้
เอาเลยเหรอ
สรุปถ่ายต่อ